เป็นภาพเมื่อ 44 ปีที่แล้วนะครับนางเอกนวรัตน์ยุคตนันรอขึ้นรถเมล์สาย 44 นะครับเป็นรถของขสมก.นะครับไม่ใช่รถร่วมนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เป็นรถร้อนนะครับ ก็ขึ้นไปบนรถแล้วนะครับ หนังก็จะถ่ายให้เห็นบนรถอยู่นะครับเพราะว่าคุณนวรัตน์ตอนขึ้นรถนี้ กำลังเศร้าๆอยู่นะครับ รถเมล์สาย 44 นั้นวิ่งแฮปปี้แลนด์กับ ท่าเตียนนะครับ ขึ้นไปก็ยืนก่อนนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีคน ลุกนะครับ คุณนวรัตน์ก็เลยได้นั่งนะครับริมหน้าต่างนะครับ แล้วหนังก็จะถ่ายให้เห็น สองข้างทางนะครับเพราะว่าช่วงนี้นางเอกอยู่ในอาการเศร้านะครับ จากหนังเรื่องสร้อยฟ้าขายตัวที่ออกฉายในปี 2524 นะครับ มาดูสองข้างทางนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมหยุดป้ายให้ดูนะครับนี่คือป้ายโฆษณาดนตรีลูกทุ่งสุรชัยสมบัติเจริญนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าติดไว้ที่ไหนนะครับเห็นอยู่นิดหนึ่ง รถก็วิ่งไปนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่ก่อนที่รถจะจอดนั้นบังเอิญเห็น ป้ายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ต้องช่วยกันดูนะครับเพราะว่า นี่ครับ ป้ายที่อยู่ซ้ายมือนั่นแหละครับเหมือนเขียนว่า โรงพยาบาลสยามอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ที่เป็นทางแยกแล้วเลี้ยวเข้าไปที่มีรถสองแถวออกมานั่นแหละครับ รถเมล์ก็จะจอดป้ายคุณนวรัตน์ก็จะลงป้ายนี้แหละครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดของรถเมล์สาย 44 จากหนังเรื่อง สร้อยฟ้าขายตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะครับตอนที่นางเอกไปต่างจังหวัดนั้น เห็นบรรยากาศค่อนข้างสวยนะครับบ้านเมือง ยังดูโบราณนะครับในสมัยนี้สมัยก่อนก็ต้องเรียกว่าเป็นทันสมัยนะครับแต่ว่า สมัยนี้มาดูหายากแล้วนะครับบ้านเรือนแบบนี้ก็เลยแถมติดมาให้ดูนะครับ หนังเรื่องเดียวกันนั่นแหละครับเรื่องสร้อยฟ้าขายตัวตอนที่ นางเอกนวรัตน์นั้น ไปทำงานอยู่ในต่างจังหวัดนะครับก็มีฉากนี้แหละครับ นั่งสำล้อเพื่อที่จะมาจ่ายตลาดถือตะกร้าหนึ่งนะครับ ผ่านร้านขายหนังสือทรงแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ นี่ครับเดินมานะครับ ร้านขายของ เห็นไหมครับ ร้านรวงต่างๆนี่คือเมื่อ 44 ปีที่แล้วนะครับ